สบายดี สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็พบกับช่องแม่น้องน้ำ channel เนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใด แต่ว่ามีข่าวดีอย่างหนึ่งเนาะ ก็คือน้องหล้าน้อยกับน้องติ๊กน่องเนาะ กลับมาจากประเทศไทยแล้วเนาะ คือเพิ่นมางวดนี้ก็คือมาถ้าบัตร MOU เนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็พักงานแล้วก็เลยพากันกลับมาเนาะ แม่น้องน้ำก็เลยชวนน้องๆ เพิ่นกลับมาเนาะ เพราะว่าอยู่พุ้นถ้าบัตร MOU ก็ยังดนอยู่เนาะ ยังบ่ทันได้ ก็บ่ฮู้ว่าสิจักมื้อเนาะ แต่ว่าประมาณต้นเดือน 2 นี่เนาะ เพิ่นเว้าว่าน่าจะได้เนาะ แต่ว่าน้องหล้ากับน้องติ๊งน่องก็กลับมาเนาะ มื้อนี้ก็เลยพากันเฮ็ดข้าวแลง กินแลงนำกันนะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเตียงคำก็บ่อยู่เฮือนเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะ มื้อนี้แม่น้องน้ำเฮ็ดแกงไก่สู่น้องกินพี่น้องเอ้ย ใส่แฟต ใส่แฟต แกงไก่พี่น้อง กำลังฟดเลย ไก่ บ่เห็นหยังเลย เห็นแต่น้ำ นี่ กำลังฟดเลยเนาะพี่น้อง แกงไก่สู่น้องๆ เพิ่นกินเนาะ ไปอยู่ไทยดน คิดฮอดอาหารลาวเพิ่นว่าซั่น เฮ็ดแกงไก่เนาะพี่น้อง แล้วกะลูกชายธงไชเนาะ อยากกินข้าวเหนียวมะม่วงพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือ โอ้ย ข้าวเหนียวมูนเนาะ แม่น้องน้ำก็เฮ็ดตามสูตรอยู่ในยูทูบเนาะพี่น้อง ก็คือเอาข้าวเหนียวนึ่งใส่ใบเตยเนาะ แล้วก็มาแช่ใส่กับน้ำกะทิเนาะ ตัวนี้เป็นข้าวเหนียวมูนเนาะ น้ำกะทิก็ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง แล้วก็น้ำตาลเนาะพี่น้อง ตัวนี้แม่นคือน้ำราดหน้าข้าวเนาะพี่น้อง แม่น้องน้ำเฮ็ดไว้ อันนี้ก็ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง แล้วก็น้ำตาลเนาะพี่น้อง รสชาติก็โอเคเนาะ มันๆ หน่อยหนึ่ง ประมาณนี้พี่น้อง ข้าวเหนียวมะม่วงของลูกพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามะม่วงส้ม <laughs> มะม่วงส้มส้ม อันนี้ราดหน้าเรียบร้อยแล้วเนาะ หน้าตาเป็นอันนี้ละ เป็นอะไร แซ่บอยู่บ่ แซ่บอยู่บ่ สิได้เบิ่งดู ตักเบิ่งดู กินให้แม่เบิ่งดู น่ะเป็นไผอยากแห้งนี่ ใส่อยากแห้ง
เกือบปลาเข่ากล่อง
พี่
สบายดีพี่น้อง
น้องสาวล่า
ว้าว
กินข้าวแรงพี่น้องต้มไก่
ต้มไก่กระเทียมมะกอก
อันนี้สาวติ้งน้อง
สบายดีพี่น้อง
เป็นอะไรสองสาวในเมื่อยบ่
เมื่อยเมื่อยย่างรถ
เมื่อยหลาย เพิ่งมาถึงเมือง
ไอ้น้ำลงมากินอยู่พี่วะ
ไปกินข้าวแรงนำกัน
มาเด้อพี่น้องกินข้าวแรง ไอ้เตียงกับไปเวียกยังบ่ทันมา
ยังบ่มาไปบ้านนาดี ไปอันนั้น เขาเจะเฮ็ดบุญแจกข้าว
อืม
พี่น้องของน้องพลอย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
เจียมกอก
ซีมึงดูรสชาติ
ต้มไก่
ต้มไก่ลาวๆเฮา
แซ่บแซ่บ โทรหาเขาอีกคนก็กินต้มไก่
บ่
อร่อยมากเลย
ไปอยู่พุ่นแหละกินพี่ช้างพาเดี๋ยวกินหยังแต่ละมื้อละเวนเล่าให้ฟังหน่อยดู
กินต้มเศษหมู
เศษหมูเว้าแล้วเศษหมู
เศษหมูในร้านในของแบบอะมันเฮาสไลด์ออกแล้วมันเป็นเศษตอนน้อยๆมันอย่างนั้นแหละ ทางร้านก็สิให้เอามาเฮ็ดกินก็ส่วนหลายก็ต้ม ต้มใส่แต่เกลือแป้งนัวธรรมดาบ้านเฮา
น้องละน้อยไปอยู่พุ่นอันเฮ็ดเวียกอยู่ร้านอาหารเนาะ
แม่น
ร้านอัน ขายอันหมูกระทะบ่
บุฟเฟ่ต์
บุฟเฟ่ต์
บุฟเฟ่ต์บุฟเฟ่ต์หมูกระทะเนาะ
แม่น
ก็สิได้อยู่วันหนึ่ง350แม่นบ่
แม่น350
350ก็ไปได้ประมาณ
สาม
ฮอดแล้วบ่3 เดือน
3 เดือนกว่า
3 เดือนกว่าแล้วเนาะ
ห้านี้ไป3 เดือนกว่าห้านี้สองเป็นห้าแล้วเราไปอยู่ไทย
อืม
5 เดือนกว่า รวมๆกัน
แต่ว่ากลับมารอบนี้มาท่าเอาบัตร ไอ้พลอย
น้องๆเพิ่นมาท่าเอาบัตรก็เลยบอกให้มาพักผ่อนก่อนเนาะ <laughs> พักผ่อนก่อน
ใช่น้องดาว
จาก ดาวเอ้ยกินข้าวแลง
มาได้ดาวกินท่าบอกคุณนั่งท่าได้ดาว
ตอนเมื่อได้
<laughs> มากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง
เซฟเซฟ
มาเด้อ
อืมตับให้น้องน้ำมาตับ
แม่น้องน้ำ
ตับ
<laughs> แม่ไอโทนี่
เด้อเด้อ่
สบายดีแน น้องดาวเฮา มากินข้าวนำกัน
อืม
แกงไก่
มีแห้ง
อันนี้ข้าวเหนียวบักม่วง ปูแจ่วบักเผ็ดกระดับปื้อๆบักเผ็ด
เจอมะกอก
บักเผ็ดอัน บักเผ็ดแห้งเนาะเฮาไปจี้ แล้วมันสีดำแบบนี้
อีแม่มามั่งอันนี้
อ๋ออันนี้มันกินบ่ได้อันนี้น่ะใบเตยนะสบายดีและสบายดีนะ
ยัง
สบายดีเกิน
สบายดี
เออนุ่งเสื้อล่อเป็นไผซื้อมาตอนเสื้อนะ
อันละน้อย
เจอไหม
อ่ะละน้อยซื้อมาตอน เอ้ยใช้น้องน้ำกินข้าวเลยกินข้าวเองเด้อ ไปกินข้าว
มันเหมือนกับข้าวคือ มันเค็ม
มันเค็มบ่
แหวน
เค็มหน่อยหนึ่งเนาะ กินข้าวเด้อพี่น้อง
ขอบคุณขอบคุณ หลังจากน้ำไม่ติด
อย่าหยอกน้องเด้อ เข้าเวียกจักโมงเลยจักโมง
เข้าเวียก บ่ายโมง เลิกกะ
กิน บ่ายโมง
5 ทุ่ม 11 โมง
นอนดึกเนาะ
เมื่อก็เพื่อจะได้นอนกะ ตี 1ละ 1 โมงพุ่นละ
2 ตี 3 พุ่นแหละ
บางมื้อตี 3
ดึกดึกนอนดึก
เออ
เผื่อเปลี่ยนโทรศัพท์
เมื่ออาบน้ำอาบน้ำกินข้าวอีกแล้ว
เมื่อก็จากส่วนโตวลิ้นโทรศัพท์เนาะ
แม่หมดมือบริลินเด้เฮ็ดแต่เวียก
ไปงานมาแงนได้บ่ได้ มีเวลาแล้วฮอดโมงลูกค้าเข้า3-4 โมงลูกค้าเข้าแล้วก็บ่ได้ลิ้น
สูงเกิน
บางมื้อก็ลูกค้าเข้าไวก็บ่ได้กินข้าว กินข้าวบ่ทัน
อืม
เข้าไปช่วยในครัวเลย ไปรอบนี้ก็ไปหางานใหม่
งานเก่าก็ถือว่าออกแล้วเนาะ
แต่เข้าโรงงานเนาะ
เอาเสียงลงให้แม่
บ่แม่นลาพักลาออก
ไปมีโรงงานดีๆก็แนะนำเนี่ยเนาะ
อยากลองไปเฮ็ดแถวโรงงานเบิ่ง แล้วเขามีบัตรหั้นนะ
เรามีบัตรยังงานนะ สบายอยู่ เข้าไปแบบถูกกฎหมายเนาะ
น่าจะได้ต้นเดือนนี้เนาะบัด แต่ว่ายังบ่ฮู้มื้อ
ยังบ่ได้ฮู้มื้อฮู้วันความหมายอะหางานเฮ็ดท่าก็ได้อยู่ดอกแต่ว่าเรา แบบบ่อยากเช่าห้องหั้นนะ มันอยากแบบเช่าห้องบัดเฮ็ดไป4-5มื้อจะว่า
เดี๋ยวมาเอาบัตรเนาะ
มาเอาบัตรมาเอาบัตรมาแบบ
คึกเวียกอีก
งานเราก็บ่ฮู้เป็นแนวใดบัดนี้คันเราเข้าไปแป๊บเดียวแบบคันเราลาเขาก็บ่อยากให้ลา เสียงานเขาคันเว้าแล้วก็ ไปรอได้บัตรแล้วเราไปเฮ็ดแล้วเดียวแล้วเราได้อยู่นาน
อืม
ง่ายกว่า ก็อย่างนั้นนะ
บ่เฮ็ดลูก มาแม่ป้อนข้าวปะ
แม่มากินข้าว
มานี่
แม่กินข้าวนำอาไว้
ให้แบบนี้เหรอ
มานี่
แต่อันนี้ไม่เหมือนคอเนี่ย
มื้อนี้บ่ดาวบ่หนาวแฮงปานใดเนาะ
ฮ้อนแล้วมื้อนี้
บ่หนาวแฮงปานใดเนาะมื้อนี้เนาะ
มาก็ว่ามันเหมือน
ช่วง ลมบ่เอ้ยอ้วน
นะ
มื้อหนาวแฮงอะลมบ่
ลมบ่ลมก็เย็นเย็นเนาะหนาว
อบอุ่นบ่
ดาว หนาวว่ะ
ซุเฮาเลยสะออนเด้ทางนี้หนาวอยู่พุ่นเลย
สะอ่อนว่ะ จนบ่อยากลุกจากบ่อน
ฮ้อนเนาะทางเฮาเฮ็ดเวียกนะ หนาวก็จำ
หนาวสองมื้อ
น้อยนี่
หนาวซ้ำนี่แหละหนาวค่ะ ถ้าเลิกยังกันเลิกงานเมื่อสั้นกับกับเนาะรู้สึกหนาวแบบว่าเฮาไปอยู่พุ่นมันอากาศมันเย็น
แบบมันเย็นซื่อๆแล้วอยู่ทางค่ำก็หนาวละ
มันเย็นธรรมดานะ คันซ้ำนี่เราคือมันหนาวเห็นบ่เขาหนาวจูมอันเสื้อไอเตียงซื้อ เดี๋ยวออกไปตลาดหน่อยนึงแล้วก็นอนนะคะ ตื่นมาก็ออกไปซื้อเกิบค่ะ
บ่เฮ็ดก็แก๊กๆมากินข้าวพี่วะ
มันมากินตับไก่นี่
มากินข้าวกับอาเนี่ย อันนะ
นี่ตับไก่นี่ อะ
ตักลงด้วย
ตักซื้อบ่วงก็
ตักลงหันก็ได้
กันเอง
งานแล้วตับไก่อยู่ในถ้วยนี้
บ่แม่นความหมายว่า ตักเอาออกมาแล้วลงนี่แล้วจะตักอีกบัดหนึ่งหั้นนะมันตักหลายเทื่อนะบ่แม่นดอกว่าคาร่ำคือเขา
แบบบ่อนแล้วคลั่มได้
บ่
ตักเพื่อนนี่มาใส่เพื่อนนี่ได้อิ่มได้กูตักค่ะ
แบบอันเขาเจ้ามีเครื่องนะ
ถือเนาะเขาถือ
เฮาสิบ่มีหยังเฮา
นั่นจะบ่มีตับให้ตักนะฮะ
ตอนนะถ้วยนี้ ซื้อไก่มา150,000กินสามเทื่อเออสองเทื่อนี้ ยังอีกมื้ออื่นเช้า ใหญ่เด้
เออไป
เฮ็ดไปจังบัดนี้
ไปต้มข้าวเปียกเนาะ
เอามากินตับไก่ไหม
กินได้อยู่หมกเผ็ดแต่ว่ากินน้อยนึงเผ็ดน้อยนึงนะ
ก็ใส่ย้อน
จำบ่หลายเนาะ
ลงมาน้ำมันยังให้เพิ่นอิ่ม
หมักมันก็ดี
พอพักเอาไปมันนี่ได้นึ่งพักซี่มาให้พักหลาย
ตัวใหญ่นะ ตอนหนาวมันบ่มีนะ
ใหญ่แท้ มันหนาว ตอนหนาวมันก็ออก
ปลาก่อกวนแท้
ดาวบ่ได้อยากเมือบ้านบ่ดาว ธรรมดาวะ อยากเมือ
เมืออยู่เนี่ย
ถามไปถามมามันไห้อยู่ คือจังตี
เจ้าไห้ตีเดี๋ยวนี้ ธรรมดาแล้วติบ่
เป็นหยังจังไห้เมื่อก่อน หลักไห้อะดาว อยากไห้คิดฮอดเมีย
ก็สิไห้อะ เฮามานี่นะสิไห้
ไห้ชิงเพิ่นนอน
ไปอ่ะ แต่บุญจงเงือมาเมาอีดาวนอน ดาว มันเกือบหลับในหนึ่งกวนอีกดาว เทื่อที่สามดาว แม่นหยังเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวไอ้หนึ่งผัดตื่นแต่เช้าเนาะ อยากนอน โตผัดเคยนอนดึก บ่อยากนอนบัดนี้ คือเขาหมู่เขาตีมา กินข้าวอิ่มแล้ว 7-8 โมงเขาอาบน้ำ ปิดไฟแล้วผู้หนึ่งเสือกโกนชื่อ เขาเมื่อย เขาลุกไปงานตั้งแต่ 4 โมง 5 โมง
ฮ้อนเนาะ
เขางานตลาดเลย
บุญพาปีนี้ไปบ่ดาว
ไปเมารถ
เมารถนี่ก็ยอมเด้อดาว แต่มันคึดอยู่เดี๋ยวนี้ฮะ
มามันเห็นกันแล้ว
เดี๋ยวมันเมื่อยเฮา
เดี๋ยวกินไข่เกลือคนเอาไปลาบ
กินยาก็ยังอันนั้นได้วิ่ง
พาจะไปนั่งหลังกับอีดาว หนาวก็หนาวว่าแต่
เมาเว้ย
กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นอะไร แซ่บอยู่บ่
แซ่บ โดนแล้วนะบ่ได้กิน 4-5 เดือนให้โดนมา
บ่ได้กินอาหารลาวเพิ่นว่า อยากกินข้าว กินอาหารลาวเพิ่นว่า
แม่น ไปอยู่พุ้นก็กินแต่ข้าวเหนียวใส่ถุง
กะนั่นนี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ย เวลาไปอยู่ไกลอ้ายไกลน้องก็คิดฮอดเป็นห่วงอ้ายเอื้อยก็ได้ คันว่ากลับมาแบบนี้ก็เดินทางก็ปลอดภัย ก็ทางนี้ก็ยังไคเนาะ ดีใจ เพราะว่าเฮาก็เป็นห่วงเนาะ ในการเดินทางไปมาก็เป็นห่วงน้องนุ่งเนาะพี่น้องเอ้ย อันนี้ถ้าว่าเพิ่นได้บัตร MOU แล้วก็คือสิไคแน่เนาะ
แม่น
ถ้าได้บัตรแล้วก็เพิ่นสิกลับไปสู้งานอีกได้พี่น้อง <laughs> ไปสู้งานอีกจักปีหนึ่งเนาะ
ปีหนึ่ง 2 ปี
พอได้ค่าบัตร พอได้ค่าเฮ็ดบัตร MOU
ให้ได้ทุนเล็กน้อยก่อนจึงมา กลับมาค้าขายอยู่บ้านเฮา ความคิดได้
ความคิดเนาะ
แต่ก็ยังบ่ทันได้ฮู้ดอกเนาะ เอาแน่เอานอนหลายบ่ได้
<laughs> สำหรับ EP นี้เนาะ แม่น้องน้ำกับน้องหล้าน้อยก็สิขอลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใน EP ต่อไปเนาะพี่น้อง บ๊ายบาย